นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาธุระต่างอำเภอนะครับเลยเอาเจ้า ส้มจี๊ดนะครับมาเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้ต่ำๆนี่ครับลมแรงมากนะครับผมโอ้โอ้โอ้ นี่นะครับลมแรงมาก ไม่รู้มีนกหรือเปล่านะครับผมเอามาใส่ทิ้งๆไว้ นี่นะครับ นกป่าก็ไม่ได้ยินเสียงเลย เออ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 ส้มจี๊ดเร็วเร็วเร็ว เร็วนี่ครับดูความเก๋านะครับผม เร็ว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 นี่ครับนิ่งๆนะครับใครสนใจนกต่อก็ยังอยู่นะครับเจ้าส้มจี๊ดนะครับดูลาย สนับปีกนะครับ นี่นะครับเก๋าๆเออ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 เร็ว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 เออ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  นี่นะครับ เนี่ยดู เนี่ยครับใครชอบนิ่งๆนะครับผม นี่นะครับ เอาเอา นี่นะครับเดี๋ยวดูครับจะมีนกป่ามาร่วมไหม เดี๋ยวผมใส่ไว้ต่ำๆนะครับ ลองดูนะครับผม ลมมันแรงนะครับใส่สูง นะครับไม่ดีนะครับอ่ะให้เราชมครับ นี่ครับเจ้าส้มจี๊ด อ่าดูครับ นี่ครับเรียกหานกป่าละ อ่ารอฟังนกป่าก่อนก็ได้นะครับ มันมีบินมา มันเห็นนกป่าหรือเปล่าครับผม <laughs> นี่ครับนิ่งๆเก๋าๆนะครับผม หรือมันอยากอยู่กับผมเจ้าส้มจี๊ด เนี่ยครับ เอามาผ้าก็ไม่ได้คุมนะครับใส่หลังรถเก๋งมานะครับผม ฝึกไว้ในตัวนะครับความนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมหากิ่งใส่ก่อนมันมดเยอะจังนะครับ นี่ครับเจ้าส้มจี๊ด เก๋าๆจวดๆนะครับผม โอ้ นี่นะครับผมหิ้วอยู่นะครับผม เนี่ยครับ เก๋าเกม เสียงหวานๆนะครับ เอ๊ะนกป่าไปไหนหมดเนาะ ทำไมไม่ได้ยินนกป่าเลย <laughs> มันจะคือไหมครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับขอนกเราจวดก็โอเคละ เจ้าส้มจี๊ดโยนไปหาฟังเทสไปก่อนเผื่อมีนกมา เทียมใกล้ๆเราจะได้ใส่ถูกนะครับผม นี่ครับนกต่ออาชีพคือนกต่ออาชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมใส่กันนะครับเผื่อมีนกมาร่วมนะครับ อืมใจเย็นๆลูก ใส่ใส่ต่ำเกินก็จะยังไงอีก <laughs> นี่นะครับจวดจัดนะครับ นี่ครับจะส้มจี๊ดนะครับ เอาไงเราชมครับ นะครับใส่เสร็จกันจวดเลยไม่ต้องห่วง นี่นะครับ เจ้าส้มจี๊ดนะครับ นกป่าไม่มีเลยนะครับนกป่าไม่มีโต้เลย <laughs> เราเลยให้มันใส่เล่นไป โอ้นกเราโยนหาเรียกหาก็โอเคแล้วครับผม เราดูเพื่อนมีหลงมานะครับ อากาศร้อนๆนะครับผม นี่ครับดูความจวดเจ้าส้มจี๊ดนะครับ เนี่ยครับอ่ะรอชมครับผมจะมีมาร่วมไหม ใส่พุ่มไว้เลยนะครับ นะครับ เอฟ ซี ชมนะครับลมแรงๆมันก็ขันนะครับถ้าเป็นนกสายภูเขานะครับเนี่ยดูครับ ลมแรงมากนะครับ กลัวเศร้าลมอยู่ ไม่รู้ว่าเกาะดีหรือเปล่าเกาะเครือไว้นะครับ ได้ยินนกร้องอยู่ไกลๆนู่นนะครับขันอยู่ไกลๆนู่นนกป่า เนี่ยดูครับลมโอ้โหลมแรงมากนะครับดูครับ มันก็ยังขัน <laughs> เนาะนี่นะครับนกสายภูเขานะครับ อึดถึกทนนะครับ ท่านใดสนใจเจ้าส้มจี๊ดนี่ก็โทรมาสอบถามได้เลยดูครับดู เอาดูเอาครับ ว่าผมพูดเป็นนะครับ มันก็เล่นได้ของมันนะครับ ดูครับซาวยังโยกอยู่เลย อ่าไม่มีนกก็โยนหาไปลูก เล่นเล้าใจพอครับ โยกขนาดนี้ยังขันนะครับผม นี่ครับ นกมันเก๋านะครับผม ยังไม่มีสองเลยครับโยนกุกเดียว ยาวๆเลยเจ้าส้มจี๊ดนะครับ เสียงใสกิ๊ก นกป่าสงสัยสูญพันธุ์หมดแล้วครับผม <laughs> ไม่มีตัวมา ลบเลยนะครับผม นู่นไม่ไกลๆนู่นนะครับ นู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ชมกันไปครับเอามาขยายปอดนะครับ นะครับตอนนี้มีนกมาเทียมใกล้ๆนะครับผม ดูเจอ นี่ครับเจ้าส้มจี๊ดเรียกละ นะครับนกป่าอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ อืมโยนใส่เลย มันก็โยนหาจนนกป่า มาใกล้ๆนะครับผม <laughs> ขยันดีจังเจ้าส้มจี๊ด อืมโยนไปลูก นกป่ามาใกล้แล้วนะครับ ลุ้นครับมันจะมาร่วมไหม มันยังห่างอยู่แต่ก็ถือว่ามาใกล้เคียง อยู่ในพุ่มครับ โอ้นกป่าเสียงค่อนไปใหญ่นะครับ อืม อย่างน้อยก็ยังมีตัวครับนกป่า แต่ไม่รู้จะสู้จริงหรือเปล่าถ้าตัวสู้นี่มันตีตะไลมาตั้งนานแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้นให้มันมาร่วมใกล้ๆนะครับถ้ามาร่วมบนหัวนี่มีลุ้นเลยครับ เจ้าส้มจี๊ดก็โยนอย่างเดียว มาแล้วครับมาแล้วครับ มานี่ครับมานี่ครับผม โอ้มีลุ้นครับมีลุ้น มาแล้วเงียบๆบินมาจนได้เดี๋ยวส้มจี๊ดจะเรียกไหม เราดูครับ อ๋อยังโยนใส่อยู่ครับเมื่อกี้เพิ่งผมตาฝาดครับ อาจจะเป็นนกเขาไฟ โอ้ยลมแรง นกป่าเงียบแล้วครับ รอดูครับมันจะ เป็นไงนะครับ <laughs> นกป่าก็ทรงแปลกๆนะครับ ดูครับลม ลม เออใช่ครับใช่ มาเรียกอยู่ต้นสัก นี่ครับ เจ้าส้มจี๊ดก็ยังไม่เรียกมันอยู่ไกลนะครับ อืมนะครับอ่ะรอลุ้นครับรอลุ้น